ติดตามสถานการณ์ที่ประเทศรัสเซียเกิดเพลิงเผาโรงกลั่น Komsomolsk On Amur กินพื้นที่ สามร้อย ตารางเมตร จากเสียงต้นฉบับภาษาท้องถิ่นเขาบอกว่าท่อส่งเบนซินรั่วไหล จากนั้นเปลวเพลิงเผาไหม้ทันที เสาติดตั้งเทคโนโลยีสูง ห้าสิบ เมตร ได้รับอานิสงส์ไม่แตกต่าง ถูกเผาไหม้สบายอารมณ์ไปเลย โรงกลั่น Komsomolsk On Amur ตั้งอยู่ที่เมืองAstra ห่างจากกรุงมอสโกไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ หกสิบ กิโลเมตร ขณะนี้ยังไม่สามารถดับเพลิงได้ หมุดสีแดงคือเมืองAstraคือสถานที่เกิดเหตุ ซึ่งขณะนี้เพลิงยังเผาผลาญไม่มีท่าทีว่าจะหยุด และก็ไม่มีการใส่ร้ายป้ายสีว่าเกิดจากฝีมือใคร นอกจากเกิดเพลิงลุกไหม้โดยอัตโนมัติ ถือว่าเทคโนโลยีของรัสเซียล้ำเลิศอยู่ดีๆก็เผาผลาญตัวเองได้ ใครชอบเทคโนโลยีล้ำหน้าแบบนี้ติดต่อวิศวะได้ที่กรุงมอสโก